ถึงเหล่าวิญญาณที่รัก การเปิดเผยครั้งใหญ่กำลังดำเนินการอยู่ จงรู้ไว้ว่าพระจันทร์เต็มดวงที่กำลังมาถึงนี้ จะนำคุณเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง และเปิดเผยในคลื่นแห่งความรักอันเป็นสากลของพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ในสตาร์โซเฟียส คุณกำลังจะถูกคลื่นแห่งความรักเหล่านี้ครอบงำอย่างท่วมท้น ซึ่งคุณสามารถดึงอารมณ์ที่อัดอั้นในตัวออกมาได้ เราขอให้คุณหายใจเบาๆ แล้วเตือนตัวเองว่านี่เป็นเรื่องปกติ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทั้งหมด มีความมั่นใจในความสามารถของคุณในการใช้ชีวิตของช่วงเวลาเหล่านี้ ด้วยความอ่อนโยน หนักแน่น ด้วยความเมตตากรุณา เมตตาด้วยความรัก ความเข้าใจ และชัดเจน ถามไกด์ของคุณ ละทิ้งความเชื่อที่ทำให้คุณยึดมั่นในสิ่งที่ต้องปล่อย ปลง ให้เกียรติแก่ตัวคุณเอง เพื่อแสงสว่างและความรัก ได้เอ่อล้นเอิบอาบ ปล่อยให้แสงสว่างและความรักชำระจิตใจที่บอบช้ำของคุณ ความรักเสมือนคลื่นที่รุนแรง จะพัดข้ามชีวิตของคุณ มหาสมุทรจักรวาลของคุณ อย่าเป็นเพียงผู้ชมการเคลื่อนไหวของพระเจ้านี้ จงดำดิ่งลงไปในคลื่น เพื่อไหลไปสู่การเชื่อมต่อกับชีวิต ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เตรียมร่างกายของคุณ ด้วยการเติมความชุ่มชื้นให้ตัวเอง ดื่มน้ำ อาบน้ำ ให้เกียรติความเป็นอยู่ของคุณ ด้วยความเมตตา ความอ่อนโยนต่อตัวเอง ติดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง ด้วยบทเพลงที่มีคุณภาพในความรู้สึกถึง ความชื่นมื่นรื่นรมสำหรับคุณ ปลดปล่อยเซลล์ โดยปล่อยให้ตัวเองแสดงสิ่งที่เป็น เต้นรำ วาดภาพ บทกวี นี่คือกุญแจสำคัญของกระบวนการเกิดใหม่ ดังนั้นจงเลือกวิธีการของคุณ เลือกที่จะให้เกียรติชีวิตในตัวคุณ เพื่อคุณ โดยคุณ และผ่านตัวคุณ เลือกที่จะให้เกียรติชีวิตในตัวคุณ เพื่อคุณ โดยคุณ และผ่านตัวคุณ